สวนอีกที่หนึ่งค่ะ สวนใหม่สวนที่ซื้อใหม่ ตอนนี้เราจะไป ติดตามผลงานออนซอนนี่
ครับ
ฉีดไป2 รอบละไปดูความแตกต่างกันว่าหลังจากฉีดไป2 รอบละ สวยแกบอกถ้าจ้างนี่ไม่ถูกใจต้องพ่นเองฉีดเองเมื่อก่อนนี่
คิดเอง
ต้นเนี้ยไม่สวยนะโทรมต้นใหญ่มันแก่ไงเมื่อก่อนเข้ามามันจะโล่งๆเนาะใบมันจะไม่หนามันจะไม่เขียวไม่หนานี่เมื่อก่อนมันจะโทรมเนาะเมื่อกี้เข้ามาโอ้โห เขียวหนาตึบเลย <laughs> มืดเลยอ่ะ
อ๋อครับ
เมื่อก่อนนะใบไม่สวยนี้ อันเนี้ยใบหนาใบเขียวสวยสมบูรณ์จะใกล้จะใส่สารแล้วเนี่ย
มันต่างกันเยอะไหมครับแม่
ต่างเยอะ
เยอะเลยเหรอครับโอ้
เยอะมากเลยก่อนเนี่ยต้นเขาจะโทรมใบก็จะเหลืองใบเล็กนิดเดียวอ่ะ2 รอบเองนะ
สองรอบสอง
<laughs> ก่อนที่ซื้อใหม่ๆเนาะ เรามองเห็นทะลุถนนโน่นตอนนี้มองไม่เห็นถนนแล้วค่ะ
อืม ไหนตรงไหนครับเนี่ย
ใบหนาตึบเลย
โอ้
ใช่เมื่อก่อน
ตรงถนนฝั่งนู้น
มองเห็นถนน ค่ะ
ไม่เห็นถนน
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นถนนแล้วเมื่อก่อนมันใบไม่หนาตอนนี้ใบมันเยอะต้นมันสมบูรณ์ไงใบก็หนาตึบเขียว
อืม
น่าเห็นไหมเขียวมันอยู่กับความขยันของเกษตรกรและมาอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ด้วย
กัน กิจการด้วยนี่ก็
แต่ของเรานี่มันจะไว
โอ้ เหมือนกันทุกต้นเลย เราอยู่ที่ตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนมาดูสภาพที่ว่าเจอพายุเมื่อไม่กี่วันมานะครับ
ลูกเต็มต้นเสียดายลูกเขายังเขียวใบยังไม่เหี่ยวเลยเนี่ยตั้งแต่วันที่21ละโดนพายุ เสียหายไปหลายต้นเสียดายไอ้ต้นที่หน้าบ้านสวยฉีดออนซอนไป2 รอบสวยมากๆช่วงนี้กำลังบำรุงค่ะรอบ
สองรอบ
ฉีดตอนเม็ดเท่าหัวขีดไฟ
ผมไม่ขีดไฟ
ฉีด2 รอบจริงๆ
สองรอบ
มันต้องจะ3 รอบแล้วนะไอ้ผิวเขาจะสวย
ผิวสวย
ผิวสวยผิวเขาเข้มสีเขียวเข้ม
สีเขียวเข้ม
เมื่อก่อนไม่ค่อยจะเข้มเงี้ย
อ๋อถ้าเขียวเข้มนี่จะดีใช่ไหมครับ
ปกติ ดีสิ สังเกตดูต้นนี้ดกแล้วก็ สังเกตไหมเนี่ยเขาจะแค่แก่แล้วก็ช่อเขาจะสั้นเนาะ
สั้นอ๋อ
ถ้าสมบูรณ์จะประมาณนั้นยาวๆช่อยาวๆ
อืม
อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ ความแตกต่างเห็นไหมเราฉีดออนซอนไป2
ครับ
รอบสีเขาจะเข้ม
อืม เข้มเขียว
ขนาดมันไม่ค่อยยาวนะช่อไม่ค่อยยาวแต่เนี่ย
อื
ผลลัพธ์เราฉีดออนซอนน่ะ
มสุดยอดเลย ครับ
มันดกใบก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ถือว่าดีมากๆนะที่ฉีดออนซอนเนี่ย
ครับแค่สองรอบนะ
นะ ค่ะ 2 รอบดูนี่ เห็นไหมดูช่อเขา
อืม
ยาว
ยาว
อุ้ยยาวเนี่ย
เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง
โอ้ไม่ร่วง <laughs> ระวังร่วง
ลอง ชอบตรงที่ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ออนซอนตัวเนี้ย สีผิวของเมล็ดเขาจะสวยเขียวขึ้น
ครับ
แค่2 รอบนะ เป็นก้อนๆเลยปีนี้
ท่านผู้ชมครับเรามาดูครับเนี้ย ดู ดูใกล้ๆครับโอ้สวยมากเลย
ปีนี้มันเป็นก้อน เม็ดสีเขาจะเขียวแล้วก็ช่อจะยาว
เขียว ช่อยาว
ยาวกว่าปีที่แล้ว
อืม
สังเกตดูนะว่าช่อเขายาวมากเลยเอาไป
นะครับ
ยาว
อ๋อนี่ยาววัดจากตรงไหนครับถึงตรงไหนยาว
เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เลยโคนต้นเนี่ยยาว
ตรงนี้เลย อ๋อวัดตั้งแต่นี้มานี่เลยยาว
ยาวมาก เนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
ค่ะยาว แต่รู้สึกจะยาวกว่าปีที่แล้ว
ดู เหมือนกัน
ใหญ่เขียวเข้ม เต็มต้นเลย นี่ขนาดเม็ดเล็กๆยังเป็นต้นขนาดนี้นะ
อ๋อครับ หรือเรามาถ่ายตอน